ทอดครับได้ทอดครับผม สองแต้มเลยครับผม นี่ เม็ดโฟมนะครับผม ตะขอ สองตะขอนะครับตะขอตายนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี นะทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในการตกปลาสายคลองนะครับผม ก็ เนื่องด้วยจาก คลอง3คลอง4คลอง5นะครับ น้ำในคลองเนี่ย มีการลดระดับลงมานะครับน้ำแห้งแล้วก็น้ำขุ่นนะครับ มีผลมาจากที่ฝนฟ้าตกช่วงนี้นะครับผมแล้วก็เขาปิดประตูน้ำนะครับผม น้ำในคลองลดลงก็ตอนนี้ตกไม่ได้นะครับน้องแมวก็เลยพาทุกคนมานี่เลย ข้างหลังผมนี่คือคลอง6นะครับผม คลอง6คลองหลวงก็วันนี้ คลองเนี้ย มันก็เคยมีปลานิลนะครับแต่ว่า จากที่มาลองตีเบ็ดดูแล้วเนี่ยปลานิล ยังไม่มีตัวกินนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาขาวกระมังตะเพียน นะครับแล้วก็มีสวายขึ้นอยู่หลายตัวเลย ก็วันนี้น้าแมวมาตีเบ็ดเนี่ยมาตั้งแต่8 โมงนะครับผม มาตีเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ตีเบ็ดทางด้านนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้ครับจะได้ปลาขาว เอาไปทอดเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่เดี๋ยวจะตก ลองตกดูก่อนครับว่า จะมีตัวเยอะไหมจะมีตัวกินห่างไหมหรือว่ายังไงจะตกทั้งวันหรือจะตกครึ่งวันนะครับเดี๋ยวก็มาติดตามรับชมคลิปกันเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับผม หลังจาก ตกปลานิลบ่อยแล้ววันนี้มาตกปลาขาวดูบ้างเนาะ แล้วก็ ช่วงเนี้ย ปลาขาวเนี่ยมัน น่าจะชุมแหละเพราะว่าฝนตกน้ำขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันแหละเดี๋ยวมีตัวยังไงก็เดี๋ยวน้าแมวตัดลงคลิปก็จะปักหมุดให้นะครับเพื่อนๆก็มาลองกันได้ถ้าสนใจ ปลาขาวนะครับผม ไปครับ โอ้ไม่อยู่ หมกแค่ โอ้กินสายย่อนอ่ะไม่อยู่อ่ะ ได้ทอดครับได้ทอดครับผม ปลากินสายย่อนครับคันแรก สองแต้มเลยครับผม นี่ เอ้หลุมก็มังตรงเนี้ย เจอหลุมก็มังแล้วครับตรงนี้ มาอีกแต้มครับผม ขึ้นอีกแล้วปลา โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวใหญ่ครับผม หมายแต้มครับผมกำมังครับ ครับ หมายแต้มครับผม ไซส์ทอดกรอบเลยนะครับผมไซส์นี้ มาอีกแต้มหนึ่งครับผม มากินสายย่อนๆครับ มา2แต้มเลยนะครับผม เดี๋ยวตัวเล็กปล่อยไปนะครับ ครับก็เกี่ยว เม็ดโฟมนะครับผม ตะขอ2ตะขอนะครับตะขอตายนะครับผมก็เหยื่อวันนี้ก็มีลำขนมปังขาวแล้วก็ ไผ่เขียวนะครับผสมเหมยนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลย ปลาขาวกินดีอยู่นะครับคลองนี้แต่ตัวยังไม่ค่อยใหญ่มากแต่ก็ไซส์ทอดนะครับ ปลาจะกินค่อนข้างเบานะครับเพราะว่าปลาจะ ตัวยังไม่ค่อยใหญ่มากครับไซส์ประมาณ3นิ้ว4นิ้วทอดนะครับไซส์ทอดกรอบนะฮะก็เนี่ย กินสายหย่อนอย่างเนี้ยต้องคอยไปเช็คดูนะครับผม ตัวนี้ตัวไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ตัวใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้ แต้มครับผม หมายแต้มครับผม ตอนนี้ก็ นู่นทางนู้นมืดมาแล้วครับผม มืดมาแล้วฝนกำลังมา ลมกำลังพัดเลยนะครับผมก็ น้าแมวก็เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันหน่อยเนาะเป็นปลาขาวปลาขาวมาเลยไม่มีปลานิลเลยนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานครับพอทอดครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่ครับ ก็เดี๋ยว เทเลย นี่ครับก็ ผลงานประมาณนี้ครับ ประมาณ20กว่าตัวอยู่ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผมไซส์ทอดครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับน้าแมวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกท่าน กลับบ้านไปทำปลาก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ทำเมนูปลาทอดนะครับผม แล้วก็หั่นหอมแดงพริก ขี้หนูสวนนะครับแล้วก็ มะนาวน้ำปลาแซ่บๆอย่างนี้เลย โอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ